ฮัลโหลทุกคน KIPL Clinic นะจ๊ะ ย้ายบ้านจากยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวมาที่อาคารพร้อมพันหนึ่งแล้วจ้า โดยห่างจากบ้านเก่าเพียง สาม นาทีเท่านั้นนะ เดินมาได้เพียง สามร้อย เมตรเองนะจ๊ะทุกคน สามารถเดินทางมาโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ ลงสถานีห้าแยกลาดพร้าว แล้วเดินมาตามทางเชื่อมได้เลย หรือสามารถมารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะคะ ลงสถานีพหลโยธินทางออกที่ ห้า นะคะ หรือใครขี้เกียจเดินก็นั่งวินมาแป๊บนึง แล้วก็หากมารถสาธารณะนะคะ ลงได้ที่ป้ายรถเมล์ยูเนียนมอลล์และป้ายบ้านพร้อมพันธุ์ได้เลยจ้าสำหรับผู้ที่มารถส่วนตัวนะคะ ขับรถมาก็เข้าจากทางด้านหน้าอาคารพร้อมพันหนึ่งพร้อมกับรับสลิปจากคุณพี่รปภได้เลยนะคะ แล้วก็นำสลิปมาปั๊มที่คลินิกได้เลยนะ จอดฟรี สอง ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีค่าจอดมากกว่า หกสิบ บาทขึ้นไป สามารถนำท้ายใบเสร็จนะคะมาเป็นส่วนลดในการซื้อโปรครั้งต่อไปได้ด้วยนะเออ เมื่อเข้ามาในอาคารนะ ให้เดินตรงไปที่ลิฟต์สำหรับโดยสารด้านในสุดนะคะ ที่ติดกับลานจอดรถนะเป็นลิฟต์สำหรับโดยสารเฉพาะบุคคลทั่วไปนะคะกดชั้น หก เปิดประตูออกมาเจอหน้าคลินิกทันทีเลยนะคะ พวกเรานะคะเปิดทำการเวลาปกติเลย สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วก็ปิด สองทุ่มเหมือนเดิม ปิดรับเคส สองทุ่มนะจ๊ะรบกวนลูกค้ามาก่อนเวลาด้วยนะนิดนึง อย่าลืมแวะมาทำสวยที่คลินิกตามนัดตามกำหนดด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย